ทุกคนอย่าเพิ่งจองตั๋วเครื่องบินอย่าเพิ่งจองที่พักเด็ดขาดนะครับผมเดินเข้าไปช่องตม.ปุ๊บนะครับผมก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขานะครับแล้วก็รอยืนนิ่งมากตอนนั้นรอว่าเขาจะถามอะไรปรากฏว่า สวัสดีครับทุกคนซูซูนะครับผมวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การไปเที่ยวเกาหลีใต้ครั้งแรกนะครับผมก็ไปเที่ยวช่วงประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการอัดวิดีโอระหว่างการเดินทางแล้วก็ตอนเข้าตม.มาด้วยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูครับแต่ช่วงนี้นะครับดูข่าวแล้วเห็นกระแสดราม่าติดตม.เกาหลีดราม่าเข้าประเทศเกาหลีแบนเกาหลีกันแบบช่วงนี้กำลังดังเลยนะครับผมเห็นข่าวนะครับที่เขาถามว่ามีต้นไม้กี่ต้นที่โรงแรมแล้วก็ห้องพักเป็นสีอะไรอะไรแบบนี้ครับผมก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังครับผมก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับผม สำหรับการไปประเทศเกาหลีใต้นะครับเมืองที่ผมจะไปนะครับเป็นเมืองปูซานครับทุกคนปูซานก็จะเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ2ของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญของประเทศเกาหลีใต้ด้วยครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็หลากหลายนะครับผสมผสานระหว่างธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ความเป็นเมืองที่ทันสมัยอย่างลงตัวเลยแหละครับผม ทุกคนอย่าเพิ่งจองตั๋วเครื่องบินอย่าเพิ่งจองที่พักเด็ดขาดนะครับผมถ้าเรายังไม่ได้ลงทะเบียน KETA ครับผมหลายๆคนน่าจะทราบดีนะครับว่าการไปเที่ยวเกาหลีใต้เนี่ยเขาฟรีวีซ่าครับทุกคนแล้วทีเนี้ยเขาต้องให้เราลงทะเบียนก่อนถึงจะเข้าประเทศเขาได้ครับ KETA ก็คือระบบการขออนุญาตเข้าเกาหลีใต้แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยในการเข้าประเทศครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันได้เลยนะครับกรอกข้อมูลต่างๆอัปโหลดรูปภาพอัปโหลดเอกสารตามที่เขากำหนดนะครับแล้วก็จะมีค่าลงทะเบียนด้วยนะครับผมประมาณ 10,000 วอนหรือว่า200 กว่าบาทนะครับไม่ถึง300ครับผมจะใช้เวลาการอนุมัติประมาณ 1-2 วันนะครับส่วนตัวผมนะครับไม่ได้มีปัญหาในการลงทะเบียนครับลงทะเบียนผ่านฉลุยนะครับซึ่งมีหลายๆเว็บไซต์นะครับเขาได้บอกถึงวิธีการลงทะเบียนขั้นตอนการลงทะเบียนไว้อย่างละเอียดครับก็สามารถไปติดตามดูได้ครับครั้งต่อไปนะครับก็ไม่ต้องลงทะเบียนละอายุอยู่ได้ถึง2ปีนะครับสามารถไปเที่ยวได้เลยครับผม เอาละครับถ้าเราลงทะเบียน KETA ผ่านนะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็ไปจองตั๋วเครื่องบินกันเลยครับผมอยู่เชียงใหม่นะครับผมก็เลยเลือกสายการบินที่บินตรงจากสนามบินเชียงใหม่นะครับไปสู่ปูซานเลยนะครับผมเป็นคนชอบสีส้มครับเลยจองเจจูแอร์ไลน์นะครับก็ออกเดินทางกันช่วงประมาณตอน5ทุ่มนะครับก็จะถึงที่สนามบินกิมแฮที่ปูซานช่วงเช้าเลยนะครับประมาณ7โมง8โมงนะครับบินตรงไม่ได้ต่อเครื่องครับผมบนเครื่องบินนะครับก็เข้าไปแล้วก็ดูลำใหม่แล้วก็ดูสะอาดนะครับเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับก็จะค่อนข้างนุ่ม feel คล้ายๆกับ เครื่องบินบินภายในประเทศของประเทศเราเลยนะครับพิเศษอย่างหนึ่งครับสายการบินนี้เบาะเขาจะเป็นเบาะรักสุขภาพนะครับก็คือจะให้เรานั่งหลังตรงตลอดเวลาคือทุกคนเอนได้น้อยมากคือแทบจะไม่ได้นอนเลยครับก็พยายามโหลดหนังโหลดซีรีส์ไปดูยาวๆแล้วกันครับสำหรับคนหลับยากเพราะส่วนตัวผมเป็นคนหลับยากมากถ้าที่นอนไม่ดีถ้าเสียงดังหรือว่าอะไรเงี้ยจะหลับไม่ได้เลยก็เผลองีบไปนิดๆไม่ได้หลับยาวเหมือนคนอื่นเขานะแต่บางคนผมเห็นนะเขาขึ้นไปแล้วเขาหลับทันทีเลยไม่รู้เขาทำได้ยังไงแต่ผมเป็นคนหลับยากก็หลับไม่ได้เลยถ้าใครหลับยากแล้วก็ต้องการพักผ่อนเนี่ยขอแนะนำให้จองสายการบินแบบปรับเบาะเอนได้เยอะๆแบบ business class หรือว่า first class ไปเลยนะครับผมสำหรับผมเน้นประหยัดครับเราเลยจอง low cost ครับได้บินตรงแล้วก็ได้น้ำหนักกระเป๋าด้วยครับทุกคนก็ไม่คิดมากครับก็ไม่เป็นไรถือว่าไปเที่ยวเราเก็บเงินไปทำอย่างอื่นนะครับเราจองตั๋วเครื่องบินกันเสร็จแล้วลำดับต่อไปนะครับเราทำ plan กันเลยครับผมการทำ plan ของผมนะครับผมเป็นคนชอบวางแผนอยู่แล้วเวลาผมไปเที่ยวเนี่ยผมจะวางแผนแต่ละวันแต่ละวันเลยวางแผนแม้กระทั่งชุดว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไรนะครับเพราะว่าเราจะได้จัดกระเป๋าแล้วก็ทำให้เรามีความสะดวกสบายนะครับเราไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปยุ่งยากตอนที่เราไปถึงนะครับผมก็ทำ plan เลือกจากสถานที่ที่เราสนใจจะไปนะครับก็หาตาม YouTube หาตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเด่นๆดังๆของปูซานครับแล้วเราก็มาจัดลำดับนะครับว่าวันไหนเราจะไปที่ไหนก่อนจะไปที่ไหนทีหลังนะครับก็สามารถดูจากระยะทางดูจากใน Maps นะครับว่าที่ไหนเดินทางสะดวกแล้วก็สามารถเที่ยวได้อย่างครอบคลุมนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนบ้างส่วนใครอยากดูคลิปตอนที่ผมไปเที่ยวก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับที่ช่องของผม mr.napat ครับเมื่อเราทำ plan เสร็จนะครับผมแนะนำให้ทุกคนทำเป็น PDF นะครับเก็บไว้ในโทรศัพท์ด้วยแล้วก็แนะนำให้ทุกคนปริ้นออกมาเป็นกระดาษด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาเขาขอดูเอกสารแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถยืนยันเอกสารนั้นกับเจ้าหน้าที่ได้เลยครับอย่าลืมปริ้นออกมานะครับผมว่าสะดวกกว่าบางทีแบตโทรศัพท์เราหมดหรือโทรศัพท์เราเกิดปัญหาเนี่ยเราทำโทรศัพท์หายเนี่ยเราก็ไม่มีข้อมูลเลยแต่ถ้าเราปริ้นออกมาเนี่ยครับทุกคนมันก็จะง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้ข้อมูลนั้นยืนยันกับเจ้าหน้าที่ครับ สำหรับที่พักนะครับที่ปูซานก็มีที่พักหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบตามงบประมาณของเรานะครับส่วนทริปนี้นะครับผมพักที่ Ibis ปูซานแฮอุนแดครับผมเป็นห้องพักที่สะอาดแล้วก็สะดวกสบายนะครับโรงแรมอยู่ใกล้กับหาดแฮอุนแดเลยครับสามารถเดินไปเที่ยวที่หาดแฮอุนแดได้เลยครับไม่ถึง5นาทีอยู่ใกล้มากๆเดินลงจากโรงแรมแล้วก็ข้ามถนนได้เลยแล้วก็ข้างล่างก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะครับอยู่ใกล้ตลาดถนนคนเดินแฮอุนแดด้วยนะครับอาหารเช้านะครับก็จัดเต็มมากๆมีของครบทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อร่อยมากๆด้วยครับทุกคน ต่อไปมาพูดถึงเรื่องของการใช้เงินที่นั่นบ้างนะครับผมทริปนี้นะครับผมก็ได้แลกเงินสดไปด้วยนะครับเพราะว่าตามร้านค้าเล็กๆตามร้านค้าท้องถิ่นหรือว่าถนนคนเดินบางร้านนะครับเขาไม่รับบัตรนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเตรียมเงินสดไปด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ได้มีการใช้บัตรนี้นะครับบัตร YouTrip นะครับส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ใช้ธนาคารกสิกรอยู่แล้วนะครับแล้วก็สมัครง่ายมากๆแล้วก็มีการใช้ที่สะดวกสบายครับเพียงแค่เรานะครับเติมเงินไทยเข้าไปในบัตรนะครับเวลาเราใช้จ่ายเราสามารถเอาบัตรเนี้ยไป แตะที่ร้านค้าได้เลยนะครับแล้วเขาก็จะคิดเงินตาม rate เงินณปัจจุบันให้เราเลยเป็น rate เงินที่ถูกที่สุดด้วยนะครับแล้วเขาก็จะส่งข้อมูลมาว่าวันนี้เราใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่บ้างนะครับส่วนใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับจะมีโบนัส100 บาทนะครับถ้าใช้ครั้งแรกนะครับผมก็สมัครกันเยอะๆนะครับสะดวกมากๆครับผม หลายๆ คนรอคอยช่วงเวลานี้แล้วใช่ไหมครับก็คือประสบการณ์การผ่านตม.ของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าบรรยากาศตั้งแต่อยู่บนเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องบิน landing ลงที่สนามบินกิมแฮที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้เลยครับผมตื่นเต้นตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับเราเดินทางตอนกลางคืนนอนหลับก็แทบจะไม่ได้หลับนะครับก็เช้ามาก็จะเบลอๆนิดนึงครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนลงจากเครื่องครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ
감사합니다.
พอลงจากเครื่องนะครับเราก็เดินออกไปตามทางเลยครับเขาเดินไปทางไหนเราเดินไปทางนั้นเลยครับทุกคนลงเครื่องมานะครับเขาจะยังไม่มีตม.มายืนดักนะครับตอนที่ผมไปเที่ยวที่ฮ่องกงอ่ะลงจากงวงช้างปุ๊บตม.ยืนดักแบบโอ้โหยืนเป็น10เลยครับแล้วก็ตรงเข้ามาชาร์จเราเลยอ่ะมาถามข้อมูลเรามาขอดูเอกสารเราที่นี่ก็จะเงียบกริบไม่มีตม.แม้แต่คนเดียวครับผมแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยครับ เขาก็จะมีช่องบอกครับผมจะมีช่องสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ Foreign Passport นะครับเราก็เดินไปที่ช่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เลยครับ นี่ครับทุกคนเขาก็จะมีป้ายบอกนะครับมีภาษาไทยบอกด้วยนะครับแล้วเราก็เดินตามลูกศรไปเลยครับนี่มีคนกำลังต่อคิวอยู่เลยครับผมช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดคือการต่อคิวรอเข้าตม.นะครับผมก็ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับเพราะว่าผมเข้าแถวไปเป็นคนแรกๆครับก็รอไม่นานเท่าไหร่แต่เห็นบางคนเขารอเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยครับแถวเราก็จะเริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆครับขยับเข้ามาใกล้ช่องเรื่อยๆนะครับเราเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับเผื่อเขาจะขอดูนะครับนี่อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตม.ครับเขาก็จะบอกให้เราเข้าช่องนู้นช่องนี้นะครับเราไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเข้าตม.ช่องไหนเวลาช่องไหนว่างเขาจะให้เราเข้าช่องนั้นเลยครับทุกคนเราไม่สามารถเลือกได้ครับ ผมเดินเข้าไปช่องตม.ปุ๊บนะครับผมก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขานะครับแล้วก็รอยืนนิ่งมากตอนนั้นรอว่าเขาจะถามอะไรแต่ปรากฏว่า เขาไม่ถามอะไรเลยครับทุกคน
เขาไม่ถามอะไรเลยครับทุกคน
เวลาเราไปต่างประเทศเนาะเราก็ไปทำการบ้านมาเราก็ไปฝึกถามตอบตม.เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่เสียใจมากๆทุกคนคือเขาไม่คุยกับผมสักคำเลยอะ
괜 찮아.괜 찮아 요.
คือผมยื่นพาสปอร์ตไปปุ๊บแล้วเขาก็คีย์ข้อมูลในระบบแล้วเขาก็สแตมป์อ่ะแล้วเขาก็ให้ผมผ่านไปเลยคือทุกคนตม.เกาหลีผ่านง่ายมากๆครับไม่ได้ยากเหมือนที่ในคลิปหรือว่าที่เป็นข่าวเลยครับทุกคนก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรามากๆตอนนี้คือเราผ่านช่องตม.ออกมาแล้วตอนนี้สบายใจมากๆเลยครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากถึงคนที่ไปเที่ยวนะครับส่วนตัวผมก็ชอบประเทศเกาหลีมานานมากแล้วครับชอบดูซีรีส์ชอบวัฒนธรรมของเขานะครับก็ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเที่ยวนะครับแต่ผมก็กังวลเหมือนกับที่ทุกๆคนกังวลนะครับเพราะว่าเราเห็นข่าวด้วยเห็นกระแสดราม่าอะไรต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมขอบอกกับทุกๆคนนะครับว่าถ้าเราไปเที่ยวจริงๆถ้าเราบริสุทธิ์ใจนะครับถ้าเรามีแผนการเดินทางมีตั๋วมีที่พักมีบัตรเข้าออกอะไรต่างๆนะทุกคนมันง่ายมากๆครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะครับขอให้ทุกคนทำใจให้สบายผมโชคดีที่ว่าตม.เขาไม่ถามอะไรนะครับแต่ถ้าเราโดนเข้าห้องเย็นเรามีเอกสารทุกอย่างพร้อมนะครับทุกคนเราก็สามารถไป
괜 찮아.
defend กับเขาได้ตอบคำถามกับเขาได้จริงๆเลยนะครับคือเราไม่ได้แอบอ้างมาทำอย่างอื่นคือเรามาเที่ยวจริงๆก็ขอให้คนที่ไปเที่ยวจริงๆสบายใจได้ครับผมคุณผ่านแน่นอนและคุณต้องไปเที่ยวเกาหลีอย่างมีความสุขแน่นอนครับผมก็ใครไปเที่ยวก็ขอให้ทุกคนเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังจะเตรียมตัวไปเที่ยวเกาหลีใต้ครั้งแรกนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย